แผ่นป้ายทะเบียนกราฟิกภาพวิวทิวทัศน์แก่งหินเพิงที่สวยงามไม่เหมือนใคร อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของจังหวัดปราจีนบุรี ที่คุณเองก็สามารถครอบครองได้ สำนักงานขนส่งจังหวัดปราจีนบุรีเปิดให้ประมูลแล้วตั้งแต่บัดนี้ ทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรกอไก่นอหนู สื่อความหมาย ก้าวหน้าร่ำรวย อำนวยโชคลาภ
เขาก็เป็นนโยบายของทางกรมการขนส่งทางบกนะครับที่จัดให้มีการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยนะครับเพื่อนำรายได้จากการประมูลทั้งหมดเนี่ยเข้าไปยังกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ซึ่งเงินของกองทุนดังกล่าวเนี่ยนะครับก็นำมาใช้ในกิจกรรมรณรงค์เกี่ยวกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับใช้ในการสนับสนุนการดูแลอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการต่างๆ เชิญนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่สนใจนะครับถือเป็นการร่วมกันทำบุญอย่างหนึ่ง
สนใจลงทะเบียนและเข้าร่วมประมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม เท่านั้น ปิดประมูล หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ พลาดครั้งนี้ต้องรอถึงปีหน้า สอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ห้า หรือ หนึ่ง ห้า แปด สี่ รายได้ทั้งหมดนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะ